เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ใน quest ที่เราจะต้องทำนะครับ ซึ่ง quest นี้ชื่อว่า Night Challenge นะครับผมรางวัลภารกิจก็คือเหยื่อ Narrow Spoon เจ็ด กรัมนะครับเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ ตัวนี้เหยื่อตัวเก่งนะครับ ตัวเก่งของใครหลายๆ คนรวมทั้งผมด้วย นะครับในการฟาร์มบ่อแปดซึ่งภารกิจนี้เนี่ยจะถูกเชื่อมต่อกับภารกิจ Night Shift หนึ่ง ด้วยนะครับผมถ้าภารกิจนี้เสร็จ Night Shift หนึ่ง ก็จะเสร็จเช่นกันนะครับผม Complete the Night Shift หนึ่ง Challenge นะครับเราจะกลายเป็นว่าตกปลากลางคืนให้ได้ สิบ ตัวนะครับแล้วเราจะได้เหยื่อนี่มา บวกกับภารกิจจะเสร็จอีกภารกิจหนึ่งก็คือภารกิจ Night Shift ครับผมมันเป็น Challenge เหมือนกัน Challenge Night Shift อันนี้ของรางวัลก็คือเหรียญทองหนึ่งเหรียญนะครับตกปลากลางคืนอะไรก็ได้หนึ่งตัวแบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับซึ่งวันนี้เราจะลองตกให้ดูที่บ่อแรกนะครับโอเคเข้ามาในบ่อแล้วอย่าลืมปรับเวลานะครับตั้งแต่สามทุ่มขึ้นไปสามทุ่มขึ้นไปซึ่งถ้ามันไม่ peak เนี่ยเราก็ปรับให้มันเอาเป็นช่วง peak ไปเลยก็ได้มันจะได้กินดีๆนะครับแล้วปรับเป็นตีสองแล้วกันกลางคืนโอเคภารกิจนี้เราก็จะงมอยู่ในความมืดนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่า Night Challenge ที่เราจะได้เหยื่อ Narrow Spoon มาเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางสู่การได้รับไฟฉายด้วยนะครับผมฉะนั้นแล้วเราจะตกไปผมใช้เป็นเบอร์แปดนะครับแล้วก็ใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์กินแล้วก็ยกกินแล้วก็ยกไปเลยนะครับผมจะขอพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ภารกิจที่จะได้มาซึ่งไฟฉายเนี่ยจะเป็นภารกิจสามระดับนะครับผมระดับแรกก็คือ Night Shift หนึ่งที่พูดไปก่อนหน้านะครับตกปลาสิบตัวรางวัลแรกก็คือหนึ่งเหรียญทองนะครับ แล้วเราก็จะสำเร็จภารกิจ Night Challenge ด้วยเมื่อกี้ที่ได้เหยื่อ เหยื่อ Narrow Spoon สีเขียว นะครับส่วนระดับที่สองของภารกิจ Night Shift นะครับก็คือตกปลาห้าสิบตัวนะครับของรางวัลถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นสองเหรียญทองเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันผมคิดว่าน่าจะสองเหรียญทองนะครับผมส่วนอีกครั้งหนึ่งก็จะตกปลาหนึ่งร้อยตัวแล้วเราก็จะได้เป็นไฟฉายมาถ้าตั้งใจทำเลยมันอาจจะนานหน่อยแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปตั้งใจทำมันก็ได้ภารกิจเนี้ยผมผมมาบอกเฉยๆว่ามันได้จากอะไรโอเคดูกันในสองตัวแล้วครับเออลืมแท็กภารกิจด้วยเราแท็กภารกิจมาดูด้วยก็ได้นะครับเพื่อจะได้เห็นความคืบหน้า ของภารกิจนี่ครับ Night Challenge เอาแท็กภารกิจมาดูตอนนี้ได้สามตัวละ เอาล่ะเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือ Night Shift หนึ่งนะครับผม Challenge Complete Night Shift หนึ่งก็คือตกปลาสิบตัวไม่ใช่ภารกิจนะครับ ถ้าภารกิจจะได้เหยื่อ Narrow Spoon นะโอเคได้หนึ่งเหรียญทองแล้ว เสร็จปุ๊บ Night Challenge ที่เป็นภารกิจ Mission นะครับก็จะเสร็จเหมือนกันจะได้อีกหนึ่งเหรียญทองและเงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับพร้อมเหยื่อ Narrow Spoon เจ็ดกรัมเบ็ด หนึ่ง โอ อีกห้าตัวนะครับโอเคตกปลาสิบตัวได้สองภารกิจเลยได้สองอย่างเลยนะครับผมต่อไปก็คือภารกิจ Night Shift ต่อไปจะเป็น Night Shift สองนะครับจากตกปลาสิบตัวจะกลายเป็นห้าสิบตัวเท่ากับว่าเราจะต้องเพิ่มอีกสี่สิบตัวนะครับก็คือขออธิบายอย่างนี้ก่อนก็คือผมเคยเข้าใจว่าอ่า Night Shift มันมีสามระดับถูกไหมระดับหนึ่งคือสิบตัวนะครับระดับสองคือห้าสิบตัวระดับสามคือหนึ่งร้อยตัวผมก็เลยเข้าใจว่าต้องตกปลากลางคืนหนึ่งร้อยหกสิบตัวถึงจะได้ไฟฉาย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แค่อย่างนั้นนะครับมันก็คือการตกปลาสิบตัวแรกจะได้หนึ่งเหรียญทองอีกสี่สิบตัว รวมเป็นห้าสิบตัวจะได้สองเหรียญทองแล้วก็อีกห้าสิบตัวถึงจะได้ไฟฉายสรุปแล้วก็คือหนึ่งร้อยถ้วนนั่นเองแต่แค่รางวัลมาให้เราสามระดับนะครับระดับตอนสิบตัวหนึ่งเหรียญทองตอนห้าสิบตัวอีกสองเหรียญทองแล้วก็ตอนหนึ่งร้อยตัวก็จะได้ไฟฉายมานะครับโอเคไปตกกันต่อครับผม ก็ครบห้าสิบตัวแล้วนะครับผมสำหรับภารกิจ Night Shift นะครับผมจริงๆแล้วก็คือสี่สิบตัวจากสิบตัวที่แล้วนะครับก็เป็นห้าสิบตัวเราก็จะได้มาอีกสองเหรียญทอง นะครับต่อไปก็อีกห้าสิบตัวถึงจะได้ไฟฉายนะครับ โอเคครับผมในที่สุด Night Shift สามก็ Challenge สำเร็จแล้วนะครับผม Challenge Complete นะครับ Night Shift สามซึ่งรางวัลมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับคือหมวกติดไฟฉายนะครับและหมวกติดไฟฉายนี้เราไม่สามารถแยกหมวกได้นะครับก็คือถ้าเราถอดหมวกใบนี้ออกไฟฉายจะก็จะออกไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการหาไฟฉายอีกวิธีหนึ่งแล้วกันอันนี้ก็คือไฟฉายฟรีนะครับที่เกมมีให้เป็น X Series นะครับหมวกติดไฟฉายนะครับโอเคไฟฉายอีกอันหนึ่งที่จะสามารถหาได้นะครับจะได้จากการซื้อเท่านั้นเข้ามาที่พรีเมียมครับผมเราอยู่ที่ Home ใช่ไหมครับมาที่ Popular ครับผม แล้วก็ดูในนี้อันนี้ครับผมคือไฟฉายที่สามารถซื้อได้นะครับผมในแพ็คนี้ก็จะมีหนังสติ๊กนะครับยิงเหยื่ออ่อยมีหมวกนะครับหมวกเท่ๆสีดำแล้วก็ไฟฉายซึ่งไฟฉายอันนี้กับไฟฉายอันนั้นต่างกันตรงที่ไฟฉายอันนี้มันแยกออกจากหมวกนึกออกไหมเราสามารถเอาหมวกภารกิจอื่นๆมาใส่คู่กับไฟฉายอันนี้ได้แต่สำหรับไฟฉายฟรีอันนั้นมันจะคู่กับหมวกเหลืองเท่านั้นนะครับและแพ็คนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเหรียญทองนะครับไม่ได้ใช้เงินบาทซื้อใช้เหรียญทองซื้อเหรียญทองเราจะสะสมไว้จนถึงเวลาแล้วซื้อได้ก็แล้วแต่หรือจะเติมเงินเอาเหรียญทองมาซื้อก็ได้แล้วแต่นะครับผมโอเคนี่ก็เป็นภารกิจสำหรับการหาไฟฉายเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบบ๊ายบายสวัสดีครับผม